ครับตอนนี้ทีมงาน Kon Surin Tamdee เราก็ได้มาเก็บบรรยากาศนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมองกล้องครับดึงตึงตึงครับ
พี่สุยกขึ้นนิดหนึ่งยกขึ้นนิดหนึ่งโอเค
ครับขออนุญาตครับ นะครับ
จะพูดครับ ครับเดี๋ยวจุดหน้าวัด
สวัสดีค่ะ พี่สาว
พี่สาวพี่สาว โอ้หน้าตาหน้าหน้าตาเด็ก
ครับผม
ครับขออนุญาตครับ
ห้องตรงนี้ก็จะ
ครับ
มันบัง เออนี่คือ
ครับขออนุญาตนะครับ ด้านครับ ได้ครับครับ
ครับตอนนี้เราก็ได้เก็บบรรยากาศนะครับที่วัดสุรินทร์นะครับทีมงาน Kon Surin Tamdee วันนี้วันศุกร์ที่สามของเดือนตุลานะครับวันนี้เราก็ได้มาเก็บบรรยากาศนะครับที่วัดสุรินทร์ของเรานะ
ก็จะเป็นวัดที่ดูแปลกๆวัดธรรมาจะดูแปลกๆแต่สิ่งที่แปลกเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งณวันหนึ่งพอเวลามีการปะทะขึ้นมาจริงๆวัดนี้เราได้ทำอาหารส่งไปชายแดนให้กับทหาร อยู่โดยเฉลี่ยประมาณ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น กล่อง ในสี่สิบกว่าวัน ทำทุกวัน แม่ครัวมีอยู่สองอำเภออำเภอเมืองกับอำเภอสนมต้องตื่นตีสาม ตื่นเช้าขึ้นมา ช่วงนั้นพิธีการต่างๆนานาของพระหยุดไปก่อน ให้ชาวบ้านเรามาร่วมทำข้างล่างมันเป็นที่โรงครัวทั้งหมด ก็ได้ใช้ประโยชน์จากโยมสมโภชนี่แหละที่อนุเคราะห์ตรงนี้ไว้เสร็จแล้วพอสร้างขึ้นมาจริงๆแล้ววันหนึ่งเราได้ใช้ประโยชน์จริงๆอย่างเต็มที่ก็ต้องอนุโมทนากับเพื่อนด้วย วัดนี้โดยเฉลี่ยแล้วเป็นวัดธรรมยุตก็เลยพิธีกรรมไม่ค่อยมี อาตมาบอกตรงๆเลยว่าอาตมาไม่ไม่เป็นเรื่องพิธีกรรม พวกเราจะเป็นเรื่องการเฝ้าดูความคิดของตัวเองเฝ้าดูจิตของตัวเอง ในการทำบุญวันนี้อาตมาเรียกว่าบุญวันนี้ทำบุญด้วยลิฟต์ เพราะว่าบุญมาแบบฟ้าแลบ อาตมาตอนเช้ายังทำความสะอาดตรงนี้เลยถ้าติ๊กเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวมาทำบุญครับบอกว่าก็มาปกติแล้วนี่พอได้รู้ว่าโยมมาก็ไม่ได้คิดอะไรก็ยินดีต้อนรับอย่างมาก ถึงยินดีว่าที่นี่เรามีสถานที่พร้อมทุกอย่างพร้อมอาตมาได้กำลังหลักจริงๆก็โยมติ๊กนี่แหละ ขาดเหลืออะไรก็โยมคนนี้แหละ เป็นคนที่อาตมาพอจะ ใช้ได้ก็ไม่ใช้ได้ของอาตมาหมายถึงว่าเป็นที่พึ่งพิงของอาตมาได้เพราะว่าวัดมันต้องอาศัยโยม ต้องอาศัยโยมไม่อาศัยโยมทั้งหลายก็วัดก็อยู่ไม่ได้ คำว่าบุญจริงๆในวันนี้ที่เราทำนะบุญนะอยากให้ยึดนึกถึงอย่างหนึ่งคำว่าบุญ โยมนึกถึงต้นไม้สักต้นหนึ่งที่มีลูกออกผลแล้วผลของมันทานได้จริงๆคำว่าบุญก็เป็นอย่างนั้น คำว่าบาปมันตรงกันข้าม ก็คือต้นไม้ที่มันเคยออกผลเสร็จแล้วมันตายลงไป โยมนึกถึงต้นไม้ที่มันตายแล้วนะมันมีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นมาได้ไหมในการกระทำนั้นๆเป็นไปไม่ได้บุญเปรียบเหมือนต้นไม้ที่ออกดอกออกผลออกมา แล้วสามารถทำให้ผู้อื่นได้เก็บกินต่อ และผลของมันเนี่ยสามารถไปปลูกต่อได้กิ่งของมันสามารถไปตอนไปชำต่างๆนานาด้วยกรรมวิธีต่างๆนานา ที่สามารถส่งต่อไปยังลูกหลานส่งต่อไปยังผู้ใกล้ชิดส่งต่อไปผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ลักษณะของบุญคือเป็นอย่างนั้นบุญประกอบด้วยกรรมดีทางกายทางวาจาทางใจแต่บาปตรงกันข้ามกันเลยมันประกอบด้วยความเป็นโทสะโมหะโลภะยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิชิตังปัจจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิทันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาชันโดปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน ยะตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลังอายุโยปลาโดทีโรวันนาโดปฏิภาณโด โสกัสสะตาตเมธาวีสุขังโสอธิกัจจติ อายุคตวาพลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโด ทีคายุยาสวะโหติยัตถยัตตุปปัญจติติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
ไหนกับท่าน หัวหน้าผู้ตรวจ
ครับ ช่วย หนึ่ง หนึ่งสองสาม
ก็มันเป็น งานรุ่นแรกๆอยู่เขาสลาย แต่ว่าท่านเก็บแล้วสลาย สลายแล้วก็ให้ คดี ตัว ต่อ ต่างๆ พวกเรา เอาขนมปังเนี่ย อร่อยลอง
เคยเป็นหน้าห้องท่านเสรี
อ๋อเหรอ
พี่เลยถือเป็นเจ้าภาพแทนเลยเมื่อกี้เชิญ เชิญไปชม
ได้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  นมัสการพระอาจารย์ ครับ เดี๋ยวอ่า ทิบดีมาครับดีปกครองเออไปครับไปครับเดี๋ยวตามไปได้ครับครับครับสวัสดีครับครับ อ่าที่ดี ดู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 ท่านให้ผมหน่อยนะดูอยู่ครับ อ้าวสวัสดี
ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยดีๆไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดไม่ต้องไม่ต้องนั่นแหละถูกต้องแล้วไม่ต้องหรอกได้แล้วได้แล้ว
ที่อยู่นี่หกปี ผู้ว่าจังหวัดเดียว
มันเป็นตามอายุถ้าเราอายุมากขึ้นก้มลงไปก็ไม่สะดวก
ไม่ได้กลับเมื่อไหร่
เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปบุรีรัมย์ วันนี้คืนนี้ไปบุรีรัมย์
พาท่านไปดูผ้าไหมยกทอง
อ๋อครับครับ
ฉลองพระองค์คุยก็ทองที่นี่
อย่างของอาจารย์วีรธรรม
ฉลองพระองค์คุยตอนที่ในหลวง มี
พอจากนี้
อะไรก็ส่งพระว่า
ครับ
ครับ เป็นไง
สบายดี
ฮะ
ยินดียินดีตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ขออยากไปถอดครับ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตามอายุตามอายุตอนนี้ตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย ถึงแปดสิบหรือยัง
แปดสิบแล้วครับ
แปดสิบแล้ว
ตอนนี้ท่าน
สองตัวแล้ว
คุณพ่อเกษมศักดิ์แสนโพธิ์อดีตรองอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
โยมใช้มา
ท่านก็ได้มา
เหลืออีกสองนิ้ว
กราบไหว้พระคุณเจ้านะครับที่วัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ก็จะมีท่าน อธิบดี ปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ กรมส่งเสริมนะครับ
นี่เป็นตัวแทนของพวก สนิทกันเหมือนพี่น้องกัน แวะไปดูแวะไปดูงาดำ งาช้างดำนี่ครับ
อดีตครับ
วันนี้วันนี้วันนี้ก็ แต่ว่าไม่
ที่เป็น ผู้การของท้องถิ่น ที่ว่าเป็นเรื่องท้องถิ่นจังหวัด
เป็นจะเล่า
โทรคุยกันอยู่
ตอนตั้งแต่อยู่ส่วนกลางเขาเป็นเขาเป็น สำนัก
เห็นนี่อยู่อยู่กับพี่นี่ห้า
ใช่แล้วมาเป็นรองที่นี่
ทีนี้เป็นเสียแล้ว เป็นเป็นประธานเลย
ประธานของพี่ของพี่อู๋ พี่อู๋ครับ ซึ่งทางพี่บัวเราบัวเลย
แล้ว
อยู่สวนเพชรลันทาเลยเลย